เหมืองปิล็อก ประวัติความเป็นมาที่น่าสะพรึงกลัว สวัสดีครับ วันนี้ Mr. P จะมาเล่าเกี่ยวกับเหมืองปิล็อกให้ฟังกันนะครับ เรื่องเล่าเหมืองผีหลอก คนเก่าเล่าประสบการณ์เรื่องผีดุจากเหมืองปิล็อก สมัยเป็นเด็ก ผมอยู่ที่ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนั้นการทำเหมืองแร่ที่บ้านอิต่อง กำลังเฟื่องฟูมากๆทั้งวูลแฟรมและดีบุก มีคนไปลงทุนทำเหมืองกันหลายราย แต่ที่ใหญ่สุดๆคือเหมืองสมศักดิ์ ตั้งชื่อตามเจ้าของที่ไปเรียนจบวิศวกรรมเหมืองแร่จากประเทศออสเตรเลีย คนงานทั้งไทยกะเหรี่ยงและพม่า รวมแล้วอยู่ราวห้าหกร้อยคน คิดดูแล้วกัน ว่าเป็นเหมืองที่ใหญ่โตขนาดไหน ตำบลปิล็อกกลายเป็นชุมทางนักแสวงโชค ผู้คนคึกคักมีชีวิตชีวา ร้านค้าสารพัดชนิดเรียงรายกันเป็นเหมือนอำเภอใหญ่ มีโรงหนังโรงละครขนาดละครพม่ายังยกคณะมาเปิดการแสดงที่นี่ก็แล้วกัน เมื่อห้าสิบกว่าปีก่อนแร่วูลแฟรมปาเข้าไปกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ขณะที่ราคาทองคำยังแค่บาทละไม่ถึงสี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง ไม่ว่าบาร์หรือร้านเหล้าล้วนคลึกครื้น มีแต่เสียงหัวเราะคลึกครื้นเฮฮาของผู้คนที่กอบโกยเงินทองกันกระเป๋าตุง ไม่มีวี่แววว่าขุมทรัพย์ใต้ดินจะหมดสิ้น หรือสูญหายไปง่ายๆ สมัยนั้นการเดินทางมาจากอำเภอทองผาภูมิไปปิล็อกยังลำบากยากเย็นทุรกันดารเหลือเชื่อ ชนิดที่ต้องขึ้นช้างบุกป่าฝ่าเขาเข้าไปแล้วกัน แม้ว่าจะมีหนทางให้รถยนต์แล่นได้ แต่ก็ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ ระยะทางแค่หกสิบกว่ากิโลเมตร ต้องใช้เวลาถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง กว่าจะถึงจุดหมาย ถ้าเป็นหน้าฝนก็เลิกคิดฝันเรื่องการเดินทางได้เลยอ้อ ไปกันทีต้องยกขบวนเป็นกองคาราวาน อย่างเบาๆก็ราว ห้าหก คันนะครับ ถ้ามีอุปสรรคยางแตก เครื่องเสีย หรือติดลมก็จะได้ช่วยกันฉุดลากไปจนได้ แต่ก็ไม่มีใครย่อท้อไปแสวงโชคขุดแร่เหมือง ขุดทองคำกันหรอกครับ ต่อมาราคาแร่เริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆ แร่ดีบุกกับทังสแตนก็ลดน้อยลง จนบางแห่งถึงกับหมดสิ้น เหมืองแร่ต่างๆทยอยกันเลิกกิจการ แม้แต่เหมืองที่ใหญ่ที่สุดก็หนีไม่พ้น ร้านรวงน้อยใหญ่ก็เริ่มปิดตาย ผู้คนต่างกระจัดกระจายกันไปแสวงโชคที่ใหม่ๆ ตำบลปิล็อกที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟู ก็ค่อยๆอับเฉา โรยราลงไปตามกฎอนิจจัง ที่ไม่มีสิ่งใดจะจีรังยั่งยืนไปได้ตลอดกาล จากบรรยากาศคลึกครื้นชื่นบาน กลับกลายเป็นความเงียบเหงาเศร้าซึมน่าวังเวงใจ ยามเช้าหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยสายหมอกหนาทึบ ดูเศร้าหมองและชวนให้หดหู่ใจเมื่อนึกถึงความรุ่งเรืองในอดีต ที่คงจะไม่มีวันย้อนกลับมาอีกแล้ว เหมืองแร่กลายเป็นเหมืองแล่น ตามโตกทานที่มีชาวบ้านใช้อุปกรณ์คล้ายฝาชีก้นแหลม เรียกว่าเลียง มาร่อนแร่ไปขายพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปได้วันๆ คำว่าปิล็อกคือภาษาอะไรมาจากไหน คำถามนี้น่าสนใจ นี้ยังไม่มีใครตอบได้ให้กระจ่าง ได้ว่าเป็นภาษามอญ กะเหรี่ยงหรือพม่า นอกจากจะคาดเดากันว่า เพี้ยนมาจากเหมืองผีหลอก อันเนื่องมาแต่ความเชื่อดั้งเดิม ว่าสมัยก่อนเหมืองเหล่านี้ มีผีสิงสู่อยู่มาช้านานเกือบร้อยปีแล้ว และมีคนโดนผีหลอกในเหมืองมาหลายรายด้วยกัน ตั้งแต่มีการขุดดินทำเหมืองในระยะแรกๆ มีคนได้รับอุบัติเหตุ จนถึงล้มตายอยู่บ่อยครั้ง วิญญาณอันเจ็บปวดและทุกข์ทรมานแสนสาหัส ได้สิงสู่อยู่ในเหมืองต่างๆ ปรากฏกายให้คนเห็นบ่อยครั้ง บางทีก็พบเห็นกันในเหมืองใต้ดิน เห็นเดินนำหน้าอยู่ดีๆ ขณะที่เดินตามหลังโดยไม่ได้หวาดระแวง จู่ๆก็เลี้ยวหายไปต่อหน้าต่อตา เล่นเอาหมุนตัวกลับเพ่นกระเจิงแทบไม่ทัน หายใจหายคอออกมาบอกกล่าวให้เพื่อนฝูงฟังกันเลยทีเดียว บางครั้งก็มีเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือดังสะท้อนสะท้านมาเข้าหูพวกคนงาน หลายๆคน แต่เมื่อชวนกันไปดูก็เห็นแต่ความว่างเปล่า ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนมากจะเป็นเงาวับวับแวมแวมอยู่ในสายหมอก ท่ามกลางบรรยากาศเยือกเย็นในหุบเขา เสียงหมาเห่าหอนมาจากที่ไกลๆ กับเสียงยอดไม้สะบัดลมซู่ซ่า ฟังเผินๆเหมือนเสียงใครกำลังทอดถอนใจ ด้วยความเหนื่อยอย่างเหลือประมาณ ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นเหมืองผีหลอก จนกลายเป็นเหมืองปิล็อก ที่รอการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่ของกาญจนบุรี ถ้าได้รับการส่งเสริมจากทางการที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริง จากความรุ่งเรืองสู่ความตกต่ำ ตอนนั้นเหมืองปิล็อกแห่งนี้ได้กลายเป็นแหล่งพื้นที่สำคัญของนักลงทุนมากมาย ทั้งของไทยเองและของต่างชาติ แต่ละพื้นที่ถูกจับจองทำเหมืองแร่อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเหมืองเล็ก เหมืองใหญ่ นับรวมกันได้มากถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เหมืองเลยทีเดียว กลายเป็นช่วงเวลาเบ่งบานของคนทำเหมืองในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีจุดสิ้นสุด เหมืองปิล็อกเองก็เช่นกัน การทำเหมืองจากจุดสูงสุด เริ่มจะตกต่ำลงจากภาวะราคาแร่ตกต่ำทั่วโลก จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เหมืองเริ่มที่จะรับต้นทุนไม่ไหว จนต้องปิดตัวลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ทิ้งพื้นที่ทั้งหมด พร้อมกับอดีตที่เคยรุ่งเรืองของการขุดเหมืองปิล็อกไว้ จากเหมืองสู่แหล่งท่องเที่ยว หลังจากที่เหมืองปิล็อกได้ทยอยปิดตัวลงจนหมด ทำให้พื้นที่เหล่านี้กลายเป็นพื้นที่รกร้างไป มองอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้ประเทศขาดรายได้จากการขายแร่ แต่อีกด้านหนึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกปล่อยให้ธรรมชาติฟื้นฟูตัวเอง หลังจากใช้เวลาหลายปี เหมืองร้างเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นสภาพ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีไปในที่สุด แหล่งท่องเที่ยวของเหมืองปิล็อก เหมืองปิล็อกแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากกว่า เช่น สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด ได้แก่ฐานปฏิบัติการช้างศึก ฐานที่มั่นบนเขาสูง เราจะมองเห็นยอดเขาตะนาวศรีได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว เดิมทีฐานแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งสำหรับการต่อสู้แรงงานชาวพม่า ในการต่อสู้แย่งเหมืองแร่ แต่ตอนนี้กลายเป็นจุดถ่ายรูปที่จะทำให้เรามองเห็นความสวยงามยิ่งใหญ่ของเทือกเขาตะนาวศรี น้ำตกจอกกระดิ่น น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ห่างจากตัวอุทยานประมาณ ห้า กิโลเมตร จุดเด่นของน้ำตกแห่งนี้คือ มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี แอ่งน้ำสีฟ้าคราม ก้นน้ำตกเป็นพื้นทราย ทำให้เราสามารถเข้าไปเล่นน้ำตกแห่งนี้ได้อย่างสบายอุรากันเลยทีเดียว ใครชอบเล่นน้ำต้องน้ำตกแห่งนี้เท่านั้น ปิดท้ายด้วยการเยี่ยมชมวิถีชีวิตของคนที่นี่ บ้านอิต่อง บวกกับสภาพอากาศที่เย็นสดชื่น ทำให้เราเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่ง ที่ความวุ่นวายในชีวิตติดตามมาไม่ได้เลย อันนี้ก็คือเหมืองปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี